ครับ สวัสดีครับ ที่นี่เป็นบูธของบริษัทไร่ธัญญะจำกัดนะครับ ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าตราไร่ทิพย์นะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของบริษัทก็จะมี หลักๆอยู่สองประเภทก็เป็นทั้งถั่วธัญพืชนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องเทศพริกป่นพริกไทยนะครับ โดยสินค้าหลักๆของเราก็จะมีให้ เริ่มตั้งแต่ถั่วลิสงถั่วแดงข้าวบาเล่ลูกเดือยนะครับถั่วแดงหลวงถั่วดำนะครับถั่วเขียวนะครับ ไฮไลท์เด็ด ของในงานนี้นะครับในปีนี้ก็จะเป็น ที่เราใช้กันอย่างแพร่หลายอย่างเช่นถั่วลิสงถั่วเขียวพริกป่นพริกไทยนะครับ สินค้าใหม่สำหรับ แบรนด์ไร่ทิพย์ในปีนี้เลยก็จะเป็นน้ำมะขามเปียกเข้มข้นนะครับ ก็คือสามารถพร้อมใช้ในการปรุงอาหาร ในครัวเรือนได้เลยทันทีครับ